ครับก็สกับสวัสดีคุณผู้ชมที่รักทุกท่านตอนนี้นะครับ ก็จะ นะครับก็จะมาเล่น เบสบอล เริ่มนะของระบบนะครับผมที่ตั้งแบบครั้งแรก เข้าไม่ได้นะครับผม แหมทีมผมต้องการแบบเดียวว่า ทีมก็ชอบอยู่แต่ นี่ครับผม VIP ไอ้เหี้ย นะ VIP ต้องได้ ต้อง PVP เท่านั้นเหรอ ฮะ ฮะ แหมตกแต่งเป็นส่วนงานไปเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเราดูกันนะครับว่าทีมเรามีใครบ้าง ออกมาแล้วมาแล้ว ดูสู้ปกค้ามากเลยมา แล้ว ตกคนไอ้โง่ไอ้บ้า เราแลกชุดก่อนเริ่มแรกฮะ เหล็กอยู่ไหน เหล็กอยู่นี่เหล็กอยู่นี่ ขอเหล็กขอเหล็ก ขอเหล็ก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 ถุย ขอเหล็กขอเหล็ก ขอเหล็กหนึ่งอันก็พอใจ เร็วเหล็กหนึ่งอันก็พอใจ หนึ่งอันก็พอใจเอามาแล้วเว้ย หนึ่งอันก็พอใจแล้ว อันก็พอใจแล้ว ในชุดเกาะมันก็ยังดีเนาะ ไอ้เหี้ย เดี๋ยวละบล็อกนะแม่ สติ๊กแม่งเลย อ่ะ แรกแรกเด็กเลย เด็กเดียวอันใดใช้เยอะดี ฮะติดนักแปลกคือแอปเปิลครับก็ฝากสำหรับใครที่เป็นแอดมินในซุปเปอร์แอปเปิลครับด้วยนะครับ คือฝากด้วยแล้วกันนะครับ ให้เพิ่มไอ้นั่นมาหน่อย ให้เพิ่มไอ้แบบเนี้ยเนี่ยแบบไลท์โบสอ่ะมันจะดีมากเลยนะราคาของไม่แพงอะไรประมาณเนี้ยไม่ธนู เดี๋ยวเราจะมาวัด ธนูนะครับ เนี่ยแค่ใช้กล้องสักอันไม่อะไรฟะ แอปเปิลคราฟฮะ มึงดูแอปเปิลคราฟครับ แหม จับแมว อาหารมา ต่อบล็อกไปมันต่อบล็อกไป เดี๋ยวได้เป็นกำลังใจใช้ ไอ้ อู้เล็ก3อันเลย โอ้โห แม่งอยากแม่งจริง อะไรวะ7อันเลยเหรอ ไม่เป็นไรว้ายาวยาวยาวขอกูขอ เดี๋ยวกูฟาร์มอยู่เนี่ยอะไร มาแล้ว5อัน อีก2อันนะครับ ป๊า หกอันแล้วครับ เหลืออันสุดท้ายครับ เจ็ดแล้วครับ ดาบเหล็กแล้วครับอันหนึ่ง ดาบเหล็กแล้วครับอันหนึ่ง นี่ มึงมา มา มึงมา มา โอ้โห มาแล้วเพื่อน แล้วมึงจะทุบทำบ้าอะไรอะ ใช่หน่อยเพื่อน เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว ไอ้ห่าเตียงไม่มีใครกัน ก็มาวิ่งแป๊บสามรอบก็จบแล้วเนาะ มึงคิดอย่างนี้เหรอ ทีมกูเอ้ย แทนที่จะปกปิดดีๆ นาๆ อะไรวะ เห็นแก่ตัว ไอ้พวกบ้า สารพัดเลว ไอ้พวกหัวบ้า หัวควาย หัวสัตว์ หัวสันดานชาติควาย กูจะด่าให้แม่งยังๆ เลย มึงคอยดูดิ เลยกูขอก่อนนะ เพื่อนเอ้ย แนะ มาดิ มา มึงมา มึงทุบได้ มึงทุบเลย กูอนุญาตนะ มึงทุบเลยมา มึงทุบได้ มึงทุบเลยมา กูจะกันเตียงให้ดีที่สุดเลย เฮ้ย โอ้ ทีมกรีนกวนตีนนะ แหม เฮ้ย เดี๋ยวกูไม่บีบอกว่ะ เดี๋ยว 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 อุ้ย โอ้ย ไอ้ห่า บักห่ามึงเอ้ย กูเกือบตายเลยเมื่อกี้นี้ เดี๋ยวไอ้ทีมสีเขียวเนี่ย เดี๋ยวกูไปจัดการให้เพื่อน ต้องเป็นห่วง แล้วนี่ให้พี่จัดการเองเถอะน้อง แหม มึงยังจะพูดจาหวานไอ้เหี้ย แหม บล็อกหน่อยนึง อาหารสักหน่อย มา มา พร้อมที่จะลุยมานานแล้ว โอ้ พร้อมที่จะไฟนานแล้ว แหม ทุบทุบทุบ ไอ้หำน้อย เดี๋ยวกูจะจัดการให้ เลเวล 3 เองเหรอ โอ้โหย อุ้ย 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 แหม โอ้โหย อุ้ย บักอาท่าทิ้งกู ออกไป อะไรวะ โอ้ย พร้อมกับเน็ตกากๆ นี่แหละเนาะ เออ ไอ้เหี้ย กูไม่เล่นละ กูเล่นเบสบอลไปคราฟดีกว่า ถึงแม้จะมีแมสติ๊กก็ตามนะ ถึงแม้จะไม่มีแมสติ๊กก็ตามนะ คือผมเบื่อมันละ แม่ ไอ้เหี้ย มันจะเกิด
หนูอยากไปหนาวเลยอ่ะ
ไปใส่
ไปไม่ใช่ อยากมีน